แฟนๆ Coreball Cafe ครับวันนี้เราอยู่กันในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กันอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฮะสเปอร์มีข่าวกับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเบลเยียมนะครับ ชื่อว่าโคนี่เดอวินเทอร์ของเจนัวนั่นเองนะฮะ มันสะท้อนให้เห็นอะไรครับ มันบอกเราว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าสเปอร์อาจจะต้องเสียคริสเตียนโรเมโรนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนะไปให้กับแอตเลติโกมาดริดจริงๆนะน้าแมวเลยเข้าไปดูในร้านวิลเลียมเฮนะฮะ <laughs> สมัยนี้แม่งออกเสียงตรงๆไม่ได้นะฮะ อาร์เนอร์ชล็อต <laughs> แรดโบก อันนี้ก็ขอเป็นร้านเฮแล้วกันนะฮะ เปิดมาล่าสุดครับแอตเลติโกมาดริดเต็งหนึ่งเลยครับ 11 จ่าย 8 เท่านั้นนะฮะเรอัลมาดริด1จ่าย 10มาดริดก็เคยมีข่าว กับโรเมโรมา2-3 ปีแล้วนะฮะ เปแอสเชครับ1จ่าย 25 บาร์เซโลนา1จ่าย 28 อินเตอร์มิลานกับนาโปลีครับ1จ่าย 33 เราจะเห็นว่าทุกอย่างนี้เทไปที่แอตเลติโกมาดริดเลยนะฮะ ในเรื่องเซนเตอร์แบ็กตอนนี้สเปอร์เซ็นสัญญาถาวรกับเควินดานโซครับ 21 ล้านปอนด์ แล้วก็ซื้อโคตะทาคาอิเซนเตอร์แบ็กทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะจากคาวาซากิฟอนตาเล่ครับอีก 5 ล้านปอนด์ แล้วมีโรเมโรอยู่แล้วนะครับฟันเดอร์เฟน4คนละ ลาดูดากูชินครับ 5 คน อาชีเกรก็เล่นได้ครับ 6 คน ลูก้า วุสโควิชเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโครเอเชียนะครับ อายุ 18 ปีนะฮะซีซั่นที่แล้วก็ให้เวสเตโลยืมตัวไปเล่นในลีกเบลเยียมฮะลงเล่น 36 นัด ทำได้ 7 ประตูนะฮะนี่คนนี้ตกลงกับน้องไก่ได้ตั้งแต่ปี 2023 ละเดือนกันยายนนะฮะค่าตัว 12 ล้านปอนด์นะแล้วแฟนสเปอร์หลายท่านก็เชียร์ อยากเห็นวูสโควิชอยู่กับสเปอร์ยาวๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเซนเตอร์แบ็กของน้องไก่ตอนนี้ล้นละ จะปล่อยสักคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรใช่ไหมแม้ว่าจะเป็นโรเมโรก็ตามนะเพราะถึงเวลาจริงๆเซนเตอร์แบ็กก็ใช้ได้ทีละ 2 คนอ่ะเต็มที่อ่ะถ้าเล่น3เซนเตอร์แบ็กก็ 3 คนนะฮะนี่จะเอาโคนี่เดอร์วินเทอร์มาอีกคนหนึ่งก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะแฟนๆสเปอร์อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะมันแนวโน้ม ว่าโรเมโรอาจจะต้องไป กับแอตมาดริดจริงแม้ว่าโทมัสแฟรงค์นะฮะโดยส่วนตัวแล้วก็อยากจะให้โรเมโรอยู่ต่อแต่สิ่งที่สเปอร์กระทำเนี่ย ไม่แนวโน้มว่าจะขายว่ะเอานะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่เซนเตอร์แบ็กของน้องไก่เดินชนกันนะปีแรกที่น้าแองคุมจำได้ไหมฮะ บางนัดแม่งโดนทั้งเจ็บทั้งแบนต้องใช้เอเมอร์สันรอยัลยืนกับเบนเดวิสก็เคยมาแล้ว แล้วตอนนี้จะไปกลัวอะไรนะใช้ฟันเดอร์เฟนกับดากูชินก็ได้นะฮะดันโซ่ก็ได้นะ วูสโควิชนะฮะทาคาอิเงี้ยแหม แล้วถ้าได้ตัวใหม่อย่างเดอร์วินเทอร์ด้วยนี่น่าสนใจนะฮะ สาเหตุที่สเปอร์พร้อมที่จะปล่อยไปเพราะว่าแอตมาดริดเขาจะสู้ค่าตัวนะครับ65 ล้านยูโรก็ประมาณ 56 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นการค้าที่โอเคสำหรับไก่เดือยทองนะฮะ เพราะว่าค่าตัวที่อาจจะต้องจ่ายให้เจนัวนะครับแค่ 22 ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะในการเอาเดอร์วินเทอร์มาฮะเคยทำธุรกิจกันมาก่อนด้วยนะกับดากูชินไง <laughs> มึงทำธุรกิจกับเจนุงยังไม่เข็ดว่าดากูชินนะฮะ เฮ้ยสเปอร์แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นะฮะเจนัวเขาจะให้โอกาสกับอินเตอร์มิลานก่อนทีมงูใหญ่แห่งบอลกัสโซถ้างูใหญ่ไม่เอานะฮะสเปอร์ก็อาจจะได้เดอร์วินเทอร์นะตามรายงานของ The I Paper Sport นะครับยืนยันว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ยอยากจะล้างตัวโรเมโรไว้แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องเป็นคนนี้นะฮะอายุ 22 ปีดีกรีทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ 3 นัดแล้วนะฮะบางคนก็บอกว่านี่อ่ะคือโทบี้อันเดอร์ไวเลคนใหม่บ้างก็ว่าเป็นนิวแวงซองกองปันนีเห็นหลายคนแล้วไอ้พวกนิวพวกนักเตะคนใหม่อะไรเงี้ยแม่งส่วนใหญ่นะเละมีการเล่นที่สง่างามเสียบสกัดรุนแรงเด็ดขาดนะฮะบิวอัพจากหน้าปากประตูได้ดีนะอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจาก เพจ TH Sport ด้วยนะฮะตอนนี้ฮะสถานการณ์ก็คือดูว่าอินเตอร์จะสู้ไหมถ้าไม่สู้สเปอร์อาจจะได้นักเตะคนนี้จริงๆนะ ก็ถือว่าถูกโฉลกกับนักเตะเบลเยียมนะฮะอันเดอร์ไวเลลยานแฟร์ตองเกนมุสซาเดมเบเล่นาเซอร์ชัดลีเล่นได้ดีทั้งหมดกับไก่เดือยทองนะฮะ สำหรับบอลวันนี้ฮะบอลนอร์เวย์นะแมวมองว่าโบโดกริมจะบุกชนะเฟเดริกสตัดส่วนบราซิลซีรีเอมีหลายคู่นะแมวมองที่2ทีมนี้นะครับมิลานโซไปเยือนเอาพาไมรัสได้เปรียบเยอะเหลือเกินนะโห 1.25 แพงจัดเลยชี้ที่บอลฟอร์มแรงอย่างมิลานโซ3นัดกดไป10 แต้มเลยแล้วฟลาเมงโก้กลับมาเล่นบอลบราซิลอีกครั้งนึงหลังจากฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะฮะพวกเขาดีพอที่จะบุกชนะซานโตสได้ครับผมมิลานโซฟลาเมงโก้และโบโดกริมครับผม